นานมากนานมากเกินไม่ไม่รู้เหมือนกันกี่ปีเหมือนกันนะต้องถามพี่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 สื่อมวลชนมากกว่าว่าจะได้เจอนานๆได้เจอสักทีเนมองก็ได้เจอแล้วการกันที่กลับมาออกไปเตื่นเต้นก็จริงๆก็ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าเป็นอีกในอีกในรูปแบบหนึ่งเพื่อเมื่อก่อนเนี่ยคือเราจะในรูปแบบของนักแสดงแต่ในตอนนี้เป็นในฐานะของอาชีพอาชีพทางเรื่องของการเกษตร ซึ่งเราเองก็ได้กลับไปสัมผัสกับชีวิตที่เราได้ลงมือทําเองได้ได้ลองผิดลองถูกเอง<ม>ก็สนุกไปอีกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอาชีพเกษตรมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ผมรักผมชอบอยู่แล้วแต่ไอเรื่องอาชีพนักแสดงก็ยังคงเป็นอาชีพที่รักชอบแต่ว่าด้วยโอกาสที่จะมาได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนหรือได้มีโอกาสได้ทํางานอย่างเงี้ยมันก็เหมือนจะน้อยลงณปัจจุบันนี้จริงๆเราหลับไหมหรือว่าเราไม่ยหลับ ยังคงรับอยู่ปกติครับยังคงรับอยู่ปกติก็จริงๆแล้วก็ในระหว่างที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันก็ยังคงรับงานแสดงอยู่ถ่ายเสร็จไปแล้ว2เรื่องแต่ยังไม่อนแอก็ได้มีแบบว่าไปเล่นซีรีส์กับพี่ๆบ้างพี่เขตอะไรเนี้ยก็เรียกไปบ้างอะไรเงี้ยหรือว่ามีงานจริงๆแล้วก็ยังคงมีงานเป็นพิธีกรในรูปแบบของพิธีกรไปตามต่างจังหวัดต่างๆเกี่ยวเรื่องแนวทางของการเกษตร อะไรพวกน,นี้ก็<ม>ยังคงมีอยู่ครับพี่น้นบอกเทมันตะวันรอนกับพ่อจ่าแม่อยู่นะอันนี้รอออนกำลังรอรอออนแครับใช่ถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็สายเสร็จไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคงอยู่ในช่วงขั้นตอนขั้นตอนการตัดต่อแล้วแล้วแต่ว่าช่องเขาจะหาช่วงเวลาที่เหมาะสมลงตรงไหนซะมากกว่าไม่แน่ใจว่าปีหน้าไหมหรือปีนี้ไหมน่าจะปีนี้แล้วจริงๆถ่ายเสร็จไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับทั้งสองเรื่องเลยที่เรา ที่ันนี้เราขึ้นแทนแบบพรีเซนเตอร์ขึ้นจัดการเกษตรมุ่งเรียนไปจากมู่งอนมากเลยีการเกษตรจะต้องมาที่เราก็ก็ดีใจนะครับที่ที่แบรนด์ทางเรื่องการเกษตรเขานึกถึงเราแล้วก็สิ่งที่เราทําเราได้ลงมือทําจริงๆกันเนาะทำให้ทุกอย่างมันเห็นภาพก็คงจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสําหรับคนที่จะติดตามบางครั้งอาจจะอยากได้ข้อมูลหรือว่าคนจะสัมผัสเราในเรื่องของความบันเทิงแต่ณตอนนี้มันเป็นเรื่องของความการให้ความรู้จาก เกษตรกรที่ลงมือทําจริงๆซึ่งจริงๆแล้วก็ยินดีที่จะแชร์ความรู้ต่างๆเพราะว่านอกจากในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าตัวแทนของเกษตรกรแล้วเนี่ยผมเองก็จริงๆก็มีฟาร์ม,มอยู่ถ้าใครสามารถเดินทางผ่านไปที่จังหวัดนครยกก็สามารถที่จะไปปรึกษาให้ความรู้หรือว่าเจอกันทักทงทักทายถ่ายรงถ่ายรูปนั่งพูดคุยกันได้ซึ่งยินดียินดีครับเพราะปกติแล้วคือเรามอบความสุขเนาะทางด้านของความบันเทิง ่านงานสแสดงแต่ณตอนนี้กเกษตรมันก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งวิธีการมอบความสุขได้เช่นกันคนทําเกษตรก็อยากให้ทุกคนนั้นทําเกษตรอย่างมีความสุขแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ด้วยเช่นกันเหมือนมีคนบอกว่ากาลังขยายอาณาจักรอันนี้แล้วว่าซื้อที่ดินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเออทำไปเรื่อยๆครับณนะตอนนี้จริงๆแล้วที่ผมอยู่เนี่ยก็คือมีพื้นที่อยู่พอสมควรแต่ว่าด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ ในฟาร์มเราให้เกิดประโยชน์แบบว่าเต็มพื้นที่นะตอนนี้ก็เริ่มจากเมื่อก่อนเป็นฟาร์มไก่ชนแต่ตอนนี้พอว่าห้าหปีที่แล้วเลี้ยงควายก็ได้ขยายมาเป็นที่ปล่อยให้ควายเข้ามาแทะเลมแล้วก็ในพื้นที่ที่เหลือก็ปลูกเป็นนาหญ้าได้ใช้พื้นที่ในฟาร์มได้เต็มที่คือไม่ได้ขยายอาณาจักรหรอกแต่ใช้แต่ใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยได้เป็นได้เป็นประโยชน์อย่างเต็มพื้นที่ซะมากกว่ายัางยังอาณาจักรของเรา อันน่าณาจักรไกรเหรอครับจริงๆมันก็อยู่เท่านั้นแหละครับแต่ว่าบางทีมีการแข่งขันเนาะไก่เวลาไก่ชนเวลาที่จะสร้างมูลค่าได้ต้องมีการนําเขาไปแข่งขันซึ่งบางทีมันก็มีเงินรางวัลในการที่เราไปแข่งขันเนี่ยซึ่งอาจจะแล้วแต่ตั้งแต่หลักพันจนหลักหลายๆล้านซึ่งมันก็มีสนามที่รองรับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อสร้างมูลค่าให้สําหรับตัวไก่ชนแล้วก็สายพันธุ์ตัวไก่เราในฟาร์มเราที่แพงถึงเท่าไหร่นะ จีแพงแพงขายกินไปหมดแล้วครับ <c oughs> ขายกินไปหมดแล้วช่วงโควิดนะถูกไ่าจริงๆช่วงโควิดช่วงโควิดเองก็มีเท่าเรื่องอาชีพฟาร์มไก่นะ <c oughs> ก็ยังมีคนที่ให้ความสนใจอยู่เพราะว่าบางคนช่วงโควิดทํางานไม่ได้กลับไปอยู่บ้านหรือบางคนออกจากงานงเขาก็มาหาสายพันธุ์ไก่ชนที่มีสายพันธุ์ดีเนี่ยไปเพาะตามต่างจังหวัดหรือว่าซื้อไปให้ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อสร้างเป็นรายได้เสริม <c oughs> ก็ ช่วงโควิดจะถามว่ากระทบไหมกระทบครับอาชีพนักแสดงกระทบเพราะว่ามันการเป็นการรวมตัวกันไม่ได้สนามชนไก่ไม่สามารถชนได้พอนักกีฬาไม่สามารถที่จะทําการแข่งขันได้หลังจากนี้เป็นช่วงการขยายพันธุ์แล้วก็มีคนที่มาสนใจอยากได้สายพันธุ์ของเราเอาไปเพาะเลี้ยงตามบ้านตามตามา่างจังหวัดเพื่อสร้างไรายได้ได้สักกันรู้สึกยังไงบางคนยกให้เราเป็นแบบเซตทีจากแบบพรอมกาอะไรอย่างเงี้ยเซตสิบล้านพออยู่ได้ครับอพออยู่ได้จริงๆพออยู่ได้ จริงก็ควบคู่กันไปจริงผมไม่ได้หาแค่ทางเรื่องเกษตรอย่างเดียวก็คงยังหาหลายทางยังคงมีรายได้ในเรื่องของการแสดงมีรายได้ทางเรื่องอื่นๆหลายๆทางจ,งจริงๆแล้วก็ยังคงมีหน้าที่รับผิดชอบอีกหลายอย่างลูกๆเขายังเล็กแล้วก็ยังต้องเรียนอีกหลายปีก็วางแผนไว้จริงๆแล้วไว้เพื่อสําหรับลูกๆและอนาคตมู่สมมากกว่าตัวผมเองเนี่ยก็ทําควบคู่กันไปสามารถที่จะอยู่ได้ในพื้นที่ต่างจังหวัดแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สามารถที่จะ ครอบเวอร์ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยเลี้ยงตัวเองได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันคงยังต้องหาเพื่ออนาคตไปด้วยเช่นกันใครจะรู้ว่าในอนาคตอาจจะเกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรก็แล้วแต่ต่างๆมาแต่เพื่อเป็นความเตรียมพร้อมสําหรับสถานการณ์เหล่านั้นมากกว่าถ้าอย่างนั้นหมายมอพี่น้ำมีแผนอย่างไรขยายหรือยากจะทำอะไรใจจริงก็ <ๆ S 1> กเนี่ยทำได้เต็มพื้นที่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆพอได้สัมผัสข,ของเรื่องของการเพาะปลูก ็มีสนใจบ้างเพราะว่าบางบาง,บางโอกาสได้ไปถ่ายรายการในเป็นย่งสมาร์ทย่งสมาร์ทฟาร์มเมอร์ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีอาชีพที่แตกต่างออกไปในหน้าที่ของการเกษตรก็อยากจะลองไปเรื่องของการเพราะปลูกผลไม้หรือพืชสวนพืชไร่อะไรอย่างนี้บ้างแต่จริงๆแล้วพอสุดท้ายถ้าเกษตรกรถ้าอยากจะจะทำให้มันเกิดความยั่งยืนและสามารถสร้างไรายได้ได้จริงๆมันต้องมีการ การดูแลในพื้นที่ของเราลดต้นทุนแล้วก็มีการแปรรูปต่างๆที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองซึ่งก็ค่อยๆค่อยๆดูไปแล้วค่อยหาว่าอะไรที่เราอยากได้อยากทำจริงๆมากกวา่าพี่น้ำมันมีคนจะเห็นที่น้ำเซอร์เซอร์ใช่ไหมแต่มันก็มีที่ล่าสุดที่พี่น้ำก็สามารถสวิชกลับเป็นแบบสมัยดัชชี่ลอยได้เลยอันที่มันมีเซนเตอร์อีกงานหนึ่งแสดงว่าลุคเรามันได้ในทุกแบบใช่ไหมพี่น้ำมากฮะขนนวดอะไรอย่างเงี้ย มันไปไปเรื่อยๆครับไปไปเรื่อยๆครับมันก็มีบ้านในบางช่วงบางเวลาให้บางครั้งคนได้นึกถึงภาพเก่าๆกันบ้างอะไรเงี้ยก็ได้หรือกลับมาร่างทองก็ได้ใส่บางล่างครับบางบางล่างก็เป็นล่างเงาะครับบางล่างก็เป็นร่างทองแต่นั่นปลว่าก็ยังต้องดูแลตัวเองให้ดีไงนะทำยังไงคะขออนุญาตต่อก็บาลานซ์ตัวเองครับมันก็ต้องบาลานซ์ตัวเองว่าคนเราจริงๆแล้วใช้ชีวิตไปด้วยสนุกสนานไปด้วยแต่ว่าจริงๆแล้ว อย่างหนึ่งสิ่งที่ทิ้งไม่ได้ก็คือเรื่องสุขภาพเพราะเราเองยังคงมีหน้าที่รับผิดชอบทั้งครอบครัวที่ต้องดูแลหรือดูแลตัวเองเพื่อที่จะทํางานมอบความสุขให้กับคนอื่นแล้วก็เป็นที่พึ่งให้สําหรับน้องๆที่ทํางานอยู่กับเราด้วยก็คงจะต้องปล่อยปากละเลยไม่ได้ครับปล่อยปากแล้วเดินไม่ได้ออกกํลังกายออกกลังกายอยู่เรื่อยๆครับอาหารการกินก็ก็มีที่จะต้องดูแลเรื่องของที่มีประโยชน์เข้าร่างกายเราอาจจะมีทั้ง ทำให้ร่างพังแต่บางอยา <c oughs> ่างเราก็ต้องมีอะไรที่มันกู้กู้ร่างเรามามาด้วยเลยให้มันบาลานซ์กันไปนี่แหละครับในวัยสี่สิบอย่าง <c oughs> แก้วที่มันถืองมันลดน้อยลงนะพี่น้ำ <c oughs> เปลี่ยน ถ้าเรามันลดน้อยลงไหมหมายถึงปริมาณน,น้าในนั้นใช่ไหม,ไมหก็ยัอองค <c oughs> งม,ม,มีมีบ้างแต่ว่าบางอย่างในในในแก้วของเราเนี่ยใครจะรู้บางครั้งเราอาจจะเป็นชาชงเกี่ยวกับสมุนไพรสําหรับในการที่ดูแลสุขภาพก็ได้ซึ่งจริงๆมันสามารถจิบจิบไปตลอดทั้งวันไดบ้บางคนเห็นถือทั้งวันนบางทีข้างในมันอาจจะไม่ใช่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับมีสมุนไพร อย่าง,งจริงวีคหนึ่งเราเดื่มทุกวันอย่ี่นะผมไม่ฟริกมันครับไม่ฟร<ม>ิกแต่ว่าจริงๆแ,แล้วถ้าเกิดว่าคนเราดูแลสุขภาพตัวเองในทุกๆวันได้มันก็จะดีจริงๆที่ถัาบ,บอวในแก้วเนี่ยเหมือนที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นเครื่องดื่ม<อ>แอลกอฮอล,ล์ตลอดเวลาอาจจะเป็นชาเพื่อสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเราเรารู้สึกอย่างไรบ้างเวลาที่แบบคนยกข้อได้ิดตรนแบบคิดใต้ั้งนั่นแหไอ้ต่ตอน มันก็มีหลากหลายครับแต่คือบางครั้งไปงานสังสรรค์พวกมันก็ต้องมีมีบ้างแน่นอนแต่ก็คือในแต่ละครั้งที่ไปเนี่ยเราจะมีคนขับรถเราไม่ได้ขับเองหรือไม่งั้นก็วางแผนสําหรับการที่เราไม่ต้องเดินทางกลับมาเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วบางทีไปผมไปกันทั้งครอบครัวลูกไปด้วยภรรยาไปด้วยอะไรเงี้ยก็เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยร ตามตามการละเทแส้วงานหนึ่งงานมากกว่าหรือมีพักพวกมาเที่ยวหาอะไรอย่างเงี้ยแค่ตอนนั้นรับแขกแต่ก็พยายามถ้าถ้าแขกมาหาก็จะมีสถานที่เพื่อรองรับให้แขกที่เดินทางมาหาเราเนาะบางทีเขามาหาเราด้วยความคิดถึงเมื่อแลกเปลี่ยนมาเจอกันก็มีพื้นที่ให้สําหรับนอนพักผ่อนหรือเตรียมโรงแรมเตรียมที่พักให,ให้สําหรับพักพวกพี่น้องมาเพื่อความปลอดภัยในการที่เขาจะต้องเดินทางระหว่างหลังจากที่เราเจอกันแล้ว ดูแลอย่างดีนะเพอพราะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนอื่นด้วยขอฟต์เราเป็นเรื่องนึงที่นาเรื่องเพจตดต่อครับเราโดนเราวมันได้รับบทกรียนไปบ้างนะตอนนี้ไม่ต่างกันใช่ไหมก็มันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะเนาะแต่ก็หลังจากนี้พอเราไปทำทุกขั้นตอนที่มันมีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ติ๊กติ๊กฟ้าของเรานะครับเพราะเป็นของเราเราก็กดรีพอร์ตอันนั้นแล้วอันนั้นก็เลยหายไปเลยก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ทำเหมอเนาะมันก็เหมือนไม่ได้บางแผนเอาไว้เรียบร้อย แต่ในเมื่อเราย,ย,ยืนยันตัวเองเราเรียบร้อยแล้วว่าอันนี้เพจเฟซบุ๊กนี้ของเราเป็นของจริงอีกอันหนึ่งไม่ใช่ของเรานะเพื่อที่จะได้ไม่ก่อความเข้าใจผิดเพราะว่าถ้าเ,าเอาเอารูปไปลงเพื่อสนับสนุนเหมือนโปรโมทช่วยเรามันก็โอเคช่วยกระ,ะจายออกไปอันนี้อันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากแต่บา,บางบางคนเนี่ยเอาไปแล้วเหมือนเอารูปของเราเอาข้อความเราไปหรือไป สร้างสถานการณ์อื่นที่ให้คนเข้าไปดูเยอะๆแล้วก็สุดท้ายแล้วดึงให้คนไปเล่นการพนันหรือทําเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยอันเนี้ยมันจะก่อความเข้าใจผิดซึ่งไม่อยากให้แฟนๆหรือคนที่ติดตามเราอ่ะเขาไปไปอยู่ในในจุดนั้นก็ก็เลยต้องทําให้มันถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ของเราเองก็แค่ยืนยันว่าตัวตนของเรามันมันเพจจริงก็เท่านั้นเองนอกจากเขาปิดไปแล้วรามีตามตัวแงตำรวจ ก็ก็คงไม่ได้ตามเหมนะแต่คือแค่พยายามให้แต่ละคนที่เคยติดตามเราตลอดแล้วรู้ว่าของเราคือเพจจริงเนี่ยช่วยกันรีพอร์ตแล้วกันแค่นั้นเองสุดท้ายให้ี่นาทผากมาว่าเพจจริงน้องดูยังไงคนจะได้แบบไม่หลงติดต่ไหมเพจติดตามเราเพจจริงตอนนี้นะครับคนติดตามอยู่ประมาณล้านล้านล้านหกครับแต่เพจ เพจปลอมหลายๆเพจปลอมกำลังตามมา,าติดๆ,ๆเหมือนกันนะครับ van, หลัก <c oughs> หลายแสนอยู่เหมือนกันบางทียอดเอ็นเกของว่าแซงเราก็มีแล้วเนี่ยนะก็นั่นนะสิกำลังจะว่าจะจ้างให้เขาแต่คอยมกระตุ้นในเพจจริงซะหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรสามารถติดตามได้ทุกช่องทางแต่ยังไงก็แล้วแต่เสพสื่อกันอย่างมีสติดูแล้วกันว่าในนั้นเนี่ยมีอะไรแฝงอยู่ขอให้ทุกคนเสพสื่ออย่างมีสติแค่นั้นแหละครับ